สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะลองตัวฝาจอให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวจอนะครับ แล้วก็มีรีโมทให้1อันนะครับ อันนี้คือรูปนะครับ กด1ทีนะครับ เครื่องเปิดนะครับ นี่นะครับ ปุ๊บ ออกมานะครับ 662 นี่นะครับ 662 ชัดเจนนะครับ เปิดออกมาครับ กดครับ532นะครับ นี่นะครับ532ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ6 4 5 4 3นะครับ นี่นะครับ543ชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาลินเวลาอะไรเนี่ยครับ เรารู้ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กดแล้วปล่อยนะครับ นี่นะครับ กดแล้วปล่อยนะครับ นี่นะครับ6 5เอียว5 4เอียวนะครับผมดูเพจไปนิดนึง นี่นะครับ5 4เอียวนะครับ ตองเอียวนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูวิธีการชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะมีที่ชาร์จไปให้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟติดเสียบไฟบ้านนะครับ ชาร์จไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ2ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องติดอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้แค่หงายฝาไว้เฉยๆนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานให้หงายไว้นะครับ ถ้าคว่ำแบตมันจะหมดไวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ ถ้าท่านอื่นสนใจนะครับ โทร 098-984-1961 เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ โอเค